สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สโหราศาสตร์ไทยและดวงยามนะครับ คอร์สนี้ครู จัดทำขึ้นนะครับ พิเศษเป็นคอร์สที่จะว่าด้วยเรื่องของดวงยามนะครับ ซึ่งยามที่เราจะเรียนกันในคอร์สนี้ก็จะเป็นในส่วนของยาม ยามอัฐการนะครับ ยามอัฐการเนี่ยเป็นแม่บทของดวงยามในโหราศาสตร์ไทยเลยนะครับ และเราจะไปแยกย่อยนะครับกับเรื่องยามกาลชะตาทางจันทรคติและดวงยามโหรทายหนู หลักใหญ่ใจความ สิบสอง บท สิบสอง ตอนนะครับ ในคอร์สนี้จะว่าด้วยเรื่องของดวงยาม ดวงยามเนี่ยเป็นเสน่ห์นะครับ อาจจะไม่ใช่ส่วนที่อาจจะไปทำนายดวงชะตาวาสนาการงานการเงินความรักนะครับ โดยตรงนะครับ แต่สามารถที่จะนำดวงยามนั้นเนี่ยมาพยากรณ์มาวิเคราะห์ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งเกิดขึ้นแล้ว หรือเหตุการณ์ที่เราสุ่มเกิดคำถามขึ้นในใจนะครับ หรือการไปตอบคำถามคนอื่นในกรณีที่เขามาถามเรื่องของหายคนหายเงินหายลูกหายสามีฉันยังรักฉันอยู่หรือเปล่า โอ้โห ไอ้เรื่องเหล่านี้ดวงยามก็สามารถพึ่งพา ได้เช่นกันในการ ทำนายทายทักนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับครูขออนุญาตนะครับมาเริ่มต้นในการเรียนการสอนของบทที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของยามอัฐการแม่บทของดวงยามในโหราศาสตร์ไทยนะครับ ครูขออนุญาตเปิดสไลด์นะครับให้ดูกันก่อนนะครับ อัฏฐะนะครับจะเขียนเป็นสองแบบนะครับออ่างไม้หันอากาศ ถอสันฐานหรือออ่างไม้หันอากาศตอประตักถอสันฐานสระความหมายเดียวกันนะครับ อัฏฐะหรืออัฏฐะตามตามที่เขียนทั้งสองส่วนเนี่ยมันแปลว่าแปด นะครับ อัฏแปลว่าแปดนะครับ การเนี่ยน่าจะมาจากคำว่าการเวลาหรือเรื่องของเวลา นะครับ ถ้าหากนำความหมายของอัฏฐะบวกการก็หมายถึงเวลาแปด แปดยามนั่นเองนะง่ายๆนะครับ ยามอัฐการก็คือเวลาทั้งแปดหรือยามทั้งแปดของแต่ละ ภาค นะครับนั่นเองภาคคืออะไรนะคงน่าจะเป็นภาคกลางวันภาคกลางคืนนะฮะเดี๋ยวครูจะไปอธิบายต่อใน ในสไลด์ถัดไปนะครับ ยามอัฐการถูกแบ่งนะครับ โดยการแบ่งหนึ่งยามเนี่ยจะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที นะครับ ถ้าเป็นนาทีก็จะหมายถึงเก้าสิบนาที อ่า เก้าสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยจะอยู่ในขอบข่ายของหนึ่งยามนะครับหนึ่งยามหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะนับไปทีละชั่วโมงครึ่งทีละชั่วโมงครึ่งดวงยามนะครับอัฐการจะถูกเปลี่ยนตอนหนึ่งชั่วโมงครึ่งเปลี่ยนยามทีหนึ่งนี่คือสิ่งที่ทุกท่านต้องให้ความสำคัญและต้องทราบ ยามอัฐกาลนะครับจะแบ่งเป็นสองภาคในหนึ่งวันนั่นก็คือภาคกลางวันและภาคกลางคืนนะครับภาคกลางวันจะเริ่มตั้งแต่หกโมงถึงหกโมงเย็น หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นส่วนภาคกลางคืนก็จะเริ่มที่หกโมงเย็นของวันนั้นยาวไปจนถึงอ่าหกโมงเช้าของอีกวันนะครับภาคละสิบสองชั่วโมงสิบสองคูณสองก็ได้เท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากับอ่าจำนวนชั่วโมงในหนึ่งวันพอดีนะครับอ่ายามอัฐกาลแบ่งเป็นสองภาคนะครับในหนึ่งวันนั่นก็คือภาคกลางวันและภาคกลางคืนยังไงต่อครับภาคกลางวันเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปในเบื้องต้นนะครับเราเริ่มจากหกโมงเช้านะครับไล่ไปเลยครับจนถึงหกโมงเย็นหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาอ่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของอ่าเวลาที่เป็นนาฬิกาจริงๆนะครับส่วนยามกลางคืนเนี่ยเราแบ่งตอนอ่าช่วงหกโมงเย็นของวันนั้นยาวไปจนถึงหกโมงเช้าของอีกวันนะครับมันจะมีประเด็นของอ่าเวลาหรือยามที่อยู่ในช่วงเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ยมันจะมีข้อสับสนว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนยามนะครับมันเปลี่ยนวันไปแล้วหรือเปล่านะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยเราเปลี่ยนวันตอนหกโมงเช้านะครับไม่ได้หมายถึงเที่ยงคืนหนึ่งนาทีจะเป็นวันใหม่เหมือนอ่าวันทางสุริยคติอ่าที่เวลาที่เราไปแจ้งเกิดไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นในยามกลางคืนช่วงเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ยเราต้องตีความเป็นเป็นในวันก่อนหน้านะครับเช่นวันนี้วันอาทิตย์อ่าวันอาทิตย์ถ้าสมมติว่าวันอาทิตย์เลยวันอาทิตย์ไปจะเป็นวันจันทร์ถ้าเป็นวันจันทร์ช่วงเที่ยงคืนถึงอ่าช่วงหกโมงเช้ามันก็ยังยึดเป็นวันอาทิตย์อยู่ถูกไหมครับเพราะยังไม่เลยหกโมงอ่าอันนี้หลักการง่ายๆครูเชื่อว่าคนที่เรียนโหราศาสตร์มาคงคงทราบกันดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือยามอัฐการของภาคกลางวันและภาคกลางคืนเองนี่คือสิ่งที่ทุกท่านต้องจำต้องทราบในเบื้องต้นนะครับเพราะยามอัฐการคือปฐมบทนะครับของดวงยามในโหราศาสตร์ไทยนะครับบทแรกก็อาจจะเกริ่นให้ให้ทราบกันก่อนที่มาที่ไปนะครับหรือการแบ่งยามของยามอัฐการเนี่ยมันมีวิธีการแบ่งนะครับหนึ่งยามหนึ่งชั่วโมงครึ่งและมีการแบ่งภาคสองภาคคือภาคกลางวันเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าชนหกโมงเย็นภาคกลางคืนนะแบ่งตั้งแต่หกโมงเย็นชนหกโมงเช้าอ่าหนึ่งยามมีหนึ่งชั่วโมงครึ่งดังนั้นหนึ่งภาคเอาสิบสองหาร หนึ่งจุดห้า หรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งมันก็เท่ากับแปดยามพอดีคำว่าแปดยามยามอัฐการคือยามทั้งแปดของแต่ละภาคนั่นเองนะครับนี่ก็คือบทแรกเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อในการเรียนการสอนในบทที่สองกันต่อเลยนะครับ